อย่าเพิ่งซื้อแหฝรั่ง ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อบ้านหว่านแหนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องแหฝรั่งนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่มีลงขายในเน็ตนะครับ ก็แหฝรั่งราคาถูกกับราคาแพงนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้ดูง่ายๆนะครับ เผื่อจะเป็นการตัดสินใจให้พี่ๆเลือกซื้อกันนะครับ แหฝรั่งราคาถูกกับราคาแพงแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้พอเข้าใจในแบบที่ผมรู้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูแหราคาถูกนะครับ แหปากนี้นะครับ ผมสั่งซื้อมาจากแอป Shopee นะครับ ในราคา ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าในหน้าแอปนะเขาเขียนบอกว่า เก้า ศอกนะครับ เก้า ศอก สองจุดห้า เซน แต่พอมาของมาถึงนะครับ มันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันเป็นแหห้าศอกนะ ห้าศอก สองจุดห้า เซน ที่มันราคาถูกก็ข้อเสียมันเลยก็คือตัวนี้นะครับ เอ็นเขาจะบางมาก เอ็นเขาจะบางมากนะครับ เวลาใช้เนี่ยติดไม้นิดนึงนี่ ถ้าเราดึงนี่คือขาดนะครับ ก็จะดูรอยซ่อมนะครับ ที่ผมซ่อมไว้นะ เต็มแหเลยนะครับ นี่นะครับ รอยซ่อมนะครับ มีเต็มแหเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลูกแหเขานะครับ ลูกแหเขาจะเป็นตะกั่ววงกลมแบบนี้ ลูกเขาจะเบามากนะครับ คือเวลาถ้าหว่านเนี่ย ถ้าเกิดว่าปลาไม่งงจริงๆเนี่ย ถ้าปลาไม่ชุมจริงๆนี่คือปลาหนีได้หมดนะครับ ปลาหนีทันหมด แล้วก็ดูตรงตีนแหนะครับ ตรงตีนแห เอ็นตรงนี้มันจะบางมากเลยนะครับ สังเกตดูได้ว่า ตรงเพลาข้างล่างแหนี่ผมใช้มานี่แทบจะขาดไปทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือรอยที่ผมซ่อมไว้นะ ผมใช้เชือกเอ็นนะครับ ร้อย แต่ว่าปกติเขาจะเป็นเชือกไนล่อนทำมาให้แบบนี้ แต่ว่าเอ็นมันขาดง่ายนะครับ แล้วข้อต่อไปนี่ก็คือ เอ็นมันจะรูดครับ เอ็นมันจะรูดง่าย มันไม่เหมือนของราคาแพงนะครับ เอ็นมันจะรูดง่ายมาก แล้วมันจะทำให้เราหว่านไม่บานนะครับ คราวนี้ นี่นะครับ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆจะเห็นไหมนะ ตรงนี้มันคือแผลที่มันรูดนะครับ จริงๆนี่คือมีเต็มแหนะครับ บางทีผมว่าผมก็ตัดซ่อมไปบ้างแล้ว แต่ก็โดยรวมแล้วก็คือถ้าสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ พอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีงบ แพงขึ้นมาหน่อย พอมีราคาหน่อย ถ้าอย่างไม่ผิดหวังก็ จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แหฝรั่งนะครับ เอ็นเขียวนะครับ ตัวนี้จะหกศอกสามเซนนะครับ ตัวนี้เป็นแหฝรั่งของฟิตจังนะครับ มันจะแตกต่างจากแหเมื่อกี้สิ้นเชิงเลย คือแหตัวนี้ ได้นะเขาจะแข็งนะครับ ได้เขาจะแข็งทนมาก ดึงนี่คือขาดยากนะครับ เวลาเราติดตอติดอะไรนะ แหตัวนี้นะครับ บานเต็ม ลูกแหจะเป็นเพาโซ่แบบนี้นะครับ เพาโซ่สีดำ เพาโซ่สีดำนะครับ นะ เพาโซ่สีดำตัวนี้ ลงน้ำไวมากนะครับ แล้วก็ตรงตีนแหจะแตกต่างกันนะครับ เขาจะมีเชือกร้อยตรงนี้ คือแข็งแรงนะครับ เอ็นเขาจะ มัดสองทบเลยตัวนี้ มันจะทำให้ขาดยากมาก แล้วจุดต่อไปเนี่ยก็คือตรง จุด ที่เราต่อเชือกเอ็นไว้สำหรับดึงเพลานะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีตัว บล็อกไว้กันไว้ให้กันเชือกหลุดนะ ผมใช้มาตลอดนะครับ ตัวนี้ หาปลาได้เยอะ ทนแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สามเซนนะครับเออราคาที่ผมซื้อมาจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ผมก็ใช้ส่วนลดนะ ผมใช้ส่วนลดใน Shopee ผมสั่งได้เหลือ แค่พันหน่อยๆเอง นี่นะครับสำหรับแหตัวนี้ และส่วนแหตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแหฝรั่งนะครับ ของฟิตจังอีกเหมือนเดิม ตาอยู่ที่ หกเซนแปดศอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับที่เราเอาไว้หว่านปลาใหญ่โดยเฉพาะนะครับ จะสังเกตดูว่าเชือกเอ็นเขาจะหนามากนะครับ เชือกเอ็นเขาจะหนามาก เวลาดึงนี่คือขาดยากครับ แล้วตาเขานี่จะ เต็มหมดเลย เขาจะไม่ค่อยรูดนะครับ เพราะว่าเอ็นเขาแข็งแรงนะครับ อันนี้ ไว้สำหรับคัดไซส์นะครับ คัดไซส์สำหรับปลาใหญ่นี่ ไม่พลาดเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแหเล็ก เวลาที่เราหว่านลงไปมันจะลงน้ำช้านะ นะครับ มันจะ ทำให้เรามีสิทธิ์ได้ปลาตัวใหญ่เนี่ยน้อยมาก อันนี้ก็คือแหฟิตจังนะครับ ตัวนี้คือหกเซนแปดศอกนะครับ ที่ผมใช้อยู่อยู่ในคลิปนะ ตัวนี้นะครับ สุดยอดครับ ทนทาน รับประกันครับ ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ พันพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ แต่ผมก็ใช้ส่วนลดอีกเหมือนเดิม ผมก็ซื้อได้อยู่ที่ ประมาณพันหกพันหกร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อใน Shopee นะครับ ก็อย่างที่นานาได้ดูนะครับ ผมก็ ทำให้นานาเห็นแล้วนะว่า แหราคาถูกกับแหราคาแพงนะครับ มันต่างกันยังไง มันก็อยู่ที่งบของแต่ละคนที่มีนะครับ เลือกใช้ แต่สำหรับผมนี่คือผมมีสามตัวนี้คือจบ เพราะว่า ตัวที่แหเล็ก ตัวที่เป็นแหฝรั่งที่ผมสั่งซื้อมาตัวแรกนะครับ ที่เป็นราคาถูก ผมก็เอาไว้ไว้หว่านปลาเล็กที่อยู่ตรงข้างริมนะครับ ก็จะเห็นอยู่ในคลิปที่ผมไปถ่ายอยู่ แล้วก็ตัวต่อไปก็ตัวหกศอกสามเซนตัวนี้ผมก็เอาไว้หว่านปลากลางๆนะ อันนี้เน้นหว่านเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้หว่านเรื่อยๆเพราะว่าแหมันไม่ค่อยใหญ่นะ มันจะเชียร์ง่าย แล้วมันจะติดปลาดีครับตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ผม ให้ดูเลยก็คือตัวแปดศอกแปดศอกหกเซนนะครับ ตัวนี้คือหวังผลนะครับ ตัวนี้ คือหวังผลคือเราต้องได้แน่ๆ ตัวใหญ่ คาดไซส์เลย นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยู่ที่นานานะครับ เลือกตัดสินใจนะครับ เราเหมาะกับแหตัวไหนนะครับ เราก็เลือกซื้อกันได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนานานะครับ ที่กำลังเล็งที่จะซื้อแหฝรั่งอยู่ นานาที่จะหาแหฝรั่งไว้ใช้งานนะครับ สักอันหนึ่งสักปากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พ่อบ้านหว่านแหก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า เดี๋ยวเราจะไปที่ไหน รอติดตามกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ